hello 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 my friend good afternoon <laughs> good afternoon come for eat together with me and with me yes yes l o v e y hot บนอันเป็นที่สมุลมี see what is something exciting here today ราดหน้าจ้ะซุปเป็นไทยล้าน name ราดหน้าราดหน้า yeah ราดหน้าซุปเป็นไทยล้านจ้ะนอกจากเส้น เ้นสุกก ok er. okay. ็แบบสุกสิ่จ้ะลาดหน้าจ้ะวันนี้แหอบ่อยจ้ามีแบบแซ่บๆจ้ะลาดหน้าใส่พริกเดี๋ยวแมวไปเอาพริกมาใส่หน่อยเนื้อพริกป่นไอเทคเนลี่หรือปีชีเนลีมันครับใหญ่ๆมา่ทานกันจ้ะเพื่อนๆจ้ายุ้ 웰คัมมายเฟลนอัปโตนูนซุปสปาเกตตี้ไทยนี่อร่อยอร่อยจ้ะทานกันจ้ะเพื่อนๆจ้ะรัดหน้าจ้ะอยู่ร้อยมาอือสามีบอกอร่อยกุ้ง โอ้จะแฮปชีสนหรือปานุโมชิแมวเอาเอาพริกใส่แล้วจะไม่เอาแล้วเผ็ดเดี๋ยวขอวายนิดเพเจอที่รักจ้ะทานกับแมวเนอะอร่อยอร่อยจ้ะใส่กระเทียมเจียวเยอะๆอร่อยจ้ะเว้ยเสื้อกาลิฟิตตัวอ่งทีประฟุ่มน้อกเต็่ม ใบเซีนสลดัดกันับจู้แล้วจ้ะทานกันจ้ะเพื่อนจา๋าโอเคไหมูมลมิลเยโอเคเืยลยยำยำไม่เวลอรหรอแฮคิวโมลมิงปิ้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 งวันนี้มีอา <Yes. S 1> หารง่ายๆจุดเดย์อีซีฟูืมจริงไหมล่ะ สก mm hmm. my friend ินด้วยกัน with m e with me love d e l i g h husband w i f e นอ t วมวยม Happy Happy weekend. And happy enjoy your life, my friend. With family, uh, we lovely friend, huh? mm -hmm. With family, with friend, with uh, everybody, stay good together. Take care and care good yourself. Mm -hmm. Good weekend. Yeah. Hello, Ching Ching, my friend. Love you, love you. ขอบคุณมากจาก้าเพื่อนจา๋าขอให้มีความสุขเนิ่ในวันนี้กูดวิกแก e n d น n d s t เต g ก o ูดวินแอร์วิลลิบอร์ดดิ้นจอยยูอัลไลย์แฮปปี้แฮปปี้ทูเดย์ปาร์ตี้แม็กซ์สมอลปาร์ตี้เอบิกแฮปปี้ขอให้มีความสุขทุกคนเนิน่เพื่อนจ๋าทำปาร์ตี้ให้มีความสุขจา้าวันนี้มันหยุดนะ <laughs> ดูแลครอบครัวดูแล สามีไว้สามีแล้วก็เมียดูแลกันให้ดีๆเนอะรักษาแต่กูไหวนะเพิ่มเล่นแฟนมามาป้านอนนอนเนาะแกปู่่าตายายเราก็ต้องดูแลจ้ะที่รักจ๋า เชงคิวเชงคิวแม่กินหัวหอมเลยตอนอีตอนเย็นเรากินอนย็นคำโครงการจ้ะอร่อยเผ็ดเจ้ะกูดอันเฟรชตอง อร่อยจ้ะเพื่อนๆจ๋าลาดหน้ามาทานกันเนอะยุ่งยุ่มยุ่งเวกูดยั่มยั่มยั่มอืมอืมอืมกูดมัอร่อยจ้ะเพื่อนๆจ๋าแซ่บแทบ เวลี่แซ่บแซ่บอืมเดี๋ยวแมวใส่พริกน้ำปลานิดนึ่ง้เขามีมะนงมะนาวอะไรของเขาใส่เบเลจ้ะน่านี่แซ่บแซ่ไปด้วยใส่ไปเลยเปรียวเปียวเปียวพี่แม่เปลีมยว <c oughs> พริกน้ำปลาใส่ไปเลยจะให้เขาแซ่บๆ,เ,เ,ๆเก่านะใส่ไปเลยเขาจะได้ออกรสชาติเปรี้ยวๆอะ่ะงเแมวไม่ทานน้ำส้มไม่ทานมะนาวโอเคนิดหน่อยแต่ไม่เยอะค่ะไอโนอีกเช็ดด้วยอีเลมอนแบบน้ตเลมาสรีจะปิดอะไรอย่างอืม อ,อร่อยจ้ะคุณจ้วก็มีผักผักต้มจ้ะผักลวกแฮมอังกฤษสลัลดสะคอตจ้ะผักเก็บมาจากในสวนจ้ะเวอร์กูแล้วก็มีสปาเลจีกับไขยย่จ้าที่รักจ๋าสปาเลจีวีดเอ,อ You can put anti cheese in one. want. <coughs> yeah. Okay. I don't know. A little bit. Oh, cheese, but afternoon. Yeah, yeah sometimes I, when you make. Chicken can eat finish, brow. You yeah, okay, make half. Yeah, okay, chicken make half. ไก่แบ่งคนละครึ่งจะได้หมดจะทุลาจ๋าเชยีฟีนี้จะชีเกนไว้ last day จะบีกชีเกนแมวนี้จะแชร์ชี้เกนด้วิคาเพิ่แมวพูดจะ้ระเบิด hmm. ซ mm ุปนาวแชร์แก่เนื้อต้องแบ่งกันจ้ะนี่จุกแชร์ไปขอด้วชูมาร์ท่เลย ไอ้นกเคนีจะโรนทานไม่หมดหรอกยาคนเดียวเอาทีแรกใช่ใช่ฮะหัวไปเลยเจ้ามีสปูนหนูทำเสียงดังเลยงงนแข็งจริงแข็งเลออ เสียงดังเพราะสามีทุกคนเชื่อมือหนักหน่อยเดีฮะเฮ้ยเหวียเฮ้เดูนักบุไรจิตตอมีนน่เสวนาไบุตริตตเลิฟยูเลิฟยูนักบติตตที่บ้นนักบิติตตที่ทำยูโ ทานแบบเพื่อนจะอร่อยไกยจะไก่อันนี้ผักจ้ะแมวชอบทานผักจ้ะ เหมือนเพื่อนๆบอกโอ้เธอกินผักกันแบบโอ้โหน้ำไหลไฟลุกเลยทานจะผัก <laughs> I have my friends say Mom, Mummy, you love very much eating salad mm hmm. I say yes I do <laughs> Yes we do We do I get half per life to eating salad Why stay good together <laughs> eat same mm hmm. <laughs> have learned n e t food food เออุ่นสลัดอุ a นสลั o ก็ d stay g o o d มาทานกันเพื่อนนะอือฮะอุสลัดม Yes I'm a d y eat what I have on my plate No reason to take more เขาบอกเขาต้องกินของเขาให้หมดก่อนจะที่รักจ้ะ โอเคเัส mm ่ว hmm. น <Okay. S 1> really mm ี hmm. ่กวันนี้อากาศดีจ้ะไม่ค่อยร้อนเดกู mm ูดเวิโมเวลวิโนโนูทุมาซัน d ล็กน้ e ยเผ็ s สักแต่ก hmm. ็โอเคสำห f o บแมวเล t กน้อยอ้มมิิ้งโมลมวทานกันจ้าเพื่อนจ๋ารักเพื่อนเพื่อนทุกคนเนอะทานกันหนูแมวอาหารเยอะแยะไอีข้าวอสเกดบิ๊กบีรับยูไม่เฟรนชิงชิงจิงจริงรับยูไม่าเพื่อนไม่อ จริงๆิงเพื่อนๆจ๋าสโค้ด happy today happy joy your life happy party happy weekend <c oughs> สุขสัต์วันหยุดจปี happy Saturday Welcome Welcome my friend w Eat e together with m e ว with my husband name mm. yeah. my sweet boy น้อง sweet husband ขอให้ไม่ฟอน I'm oh, sweet girl, you sweet boy. Cool, uh, some okay. <laughs> yes or no? I've seen long time. Until today same. Mm -hmm. I never change. <laughs> uh. <coughs> okay. Yes, yes, yes. To you sweet boy before, a lot of today. What a mm problem. -hmm. อังคิฮโอนเอตาเนาะดูเซมบอยไอเซมเกินมอนเกินแค่นื้อมาฟกเกอยูคำฟ้องกูบอยไอคำฟ้อกูเกิน ออะอยีอแกโมเลกุลกู้ถนอดรีแลกซ์า e s I'm relaxed e n j อยเราสามีก็ค่อยกินยูสต็อกยูสต็อกรีบอยูรีบอยู่อีกอย่าอีกตั้ สชแลววันนี้กินผักเขียวๆจ้ะออนออนกรีนอินสลัดคามฟอร์มการดินเนาะมีนี่กูดอ่แมวปลูกผักขึ้นจ้ะ I good for make อ uh ินสลัดค่ะฮึ่อ Because I I have hand very soft uh huh. no h a r เพราะไอเทคแครกูตมาอิงสลัดไอเมกไว้ gentle slowly slowly gentle อิงสลัดแต่ไม่ได้ปุ๊ดตัวแต่ไอเมกสเตียร์โมลิมิลเมกไว้ gentle slowly slowly ส <laughs> mm ัมปีเปิลเมกแป้งแป้งแป้งปุ๊ดตัวอิงสลัดแต่เดทออฟกูจะให้เช่นเดทไม่เดทวิลล์ you need to have hand very soft huh? เวลเจนตีอ mm ีกอยู่ฮาร์ตีนสลัดจดาดอีกย่ปูดอยู่เม็ดแป้งเต้าเต้าหนูนิ้วสู้แก่ต่ำหูเม็ดกันคือวิตฟูดป้งป้งป้งอีกบิ๊กพรานโอเคบัดอินสลัดตโนร่าอมกบกวิเทนสโลดิสโล ก o บพั e ด t o นิ e ดฟโปรมะ e พราะว่าดิวแวลี r ฮาร์ด t ูปอ่อเอเอุ่ดว u งกี้วีดฟูดโ e ้ป o เพรมะเพราแวลี่ You understand? Yeah, yeah, yeah. Good enough. Thank yeah. Yes. Good. You need to. Yeah. Mm -hmm. Yeah, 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 yeah. Mm -hmm. No joking. Eat. <laughs> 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 ฮัลโหลฮัลโหล my friend ลุกมิวสิฟูลเนี่ยทุเดย์เบิร์ตเดย์ my husband โร่ make beautiful หนอไอเมคฟอนเนี่ยมันกริ่งมันว่ะไอเมคฟอนเนี่ยทุเดย์ซัสเดย์ my husband บอลซัสเดย์ไอเซเบิร์ตเดย์ my husband ไอเมคฟอนเนี่ยบ่น he birthday every Saturday. <laughs> he, he oh, yeah, birthday the yeah. when he come in question moon no on Saturday. Hello, last no Saturday he, he mm. birthday. Yeah. Every weekend. Oh. <laughs> Do you want <understand>? Yeah. <coughs> <coughs> Chok đi my friend. Mail born on Monday no good. มัน <Well, S 2> day, everybody need to start work <laughs> yeah, yeah, yeah. Monday n o near one life because you need to start first day work very b e s y s m t h but me I like my birthday because I like to work <laughs> Monday okay for me no problem Yes or no? Yeah. No. Because so Monday, the day in work, because I like to work. I can't stay asleep. But I live to work cleaner than I day. <laughs> okay. Oh. Sorry, me to ตอนแนวไม่คุณมาโจกกินครูรฉันพูดเล่นเยอะเดี๋ยวสามมือ่ดอุ้ย okay. <c ười> นี่ทำความสะอาดวายเะียดูไอกรีนวายนี่ okay. what you have. คูพูดออนบอกแฮปเอออนจี้นมาพูดเลี่ยนไหมแฮปเกย์นี่นี <ffe. S 1> hand ่ถือปีสตองแทนอืมอืมอืมอ๋อย่อยอย่อย เมกเจรีเกนก็สวยไอ้ไฟสีขาวแมวไม่ค่อยไว้ไอโนไลทูมาด้าแต่เมกเจอเรยอนไอชัวว่าไอโนไลโคโลสไวเราเรามีทีตรียไว้วบุญจุโดนไว้ไว้ไอโนไลไว้เฮียไวไอไอลิงูลไว้ไว้ แมวไม่ชอบสีขาวทำไมต้องกินวายขาวไอโนไลไวทโคโรโคโรดไวท์ลิงไว้์ไอน s ันดิสแตนไวทไอโนไลไอไลรดโอเออเออเลิโ่เลยโนแบรัดบัดโนรัรดบัดเลิโย่เลยนาะเียนดเซมย same i n ตัว s e e อู้ว่ะตั I like questo mm. yeah. oh, okay. <laughs> okay, colore. Il colore. Yeah. Ok. Ok, mo le mio. Io a colore, la mia Ok. my friend uh, good, lovely my yeah. husband yeah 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 we say enjoy happy really happy Yeah. thank you for following us See. thank you everybody stay here with me with the husband joking a little bit quite a lovely life stay good together we, yeah. we talk good together we follow good together yeah, yeah. okay See. thank you my good friend weekend. Good begin. Mm -hmm. Take care good yourself, your family, your mama, papa, you baby, your wife, your husband, your friend. Yeah. For me, I give you a big heart, my friend. with mm -hmm. big, big, my husband. Mm -hmm. Yes, yes. <laughs> okay. Love you, love you. รักเพื่อนๆทุกทกคนจ้ะเพื่อนเพื่อนจ๋าแมวกับสามีให้หัวใจใหญ่ๆหญ่เลยให้กับเพื่อนทุกคนให้ทอกไทยาึ้นให้กับเพื่อน,อนทุกคนเลยจ้ะอยู่กับครอบครัวอยู่กับสามีอยู่กับลูกอยู่กับเมียถ้ามีเมียจะเป็นผ,ออผู้ชายก็อยู่กับเมียจะเป็นผู้หญิงก็อยู่กับสามีแล้วก็ดูแลครอบครัวพ่อแม่ปู่ย่าตายายแล้วก็ ลูกๆหลานๆเหลนๆแล้วลลลก็เพื่อนๆจ้ะโอเคแมวกิฟบีชาร์ด for e v e r y b บอ y ให้หัวใจใหญ่ๆทุกคนเลยจะ้ะรักทุกคนนะเพื่อนๆจ้ะ <c oughs> see you again love you love you my friend